ร้านเนี้ยค่ะ อิ่มมานั่งกับเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนปีสองอ่ะ ชอบมากับเพื่อนอ่ะ ดูทุกวันนี้มันก็ยังเปิดอยู่นะ แล้วร้านก็เหมือนจะกว้างขึ้นหรือเปล่าด้วย อืม เมื่อก่อนชอบมาแบบกับเพื่อนๆเพราะว่า เด็กเสิร์ฟคือเขาจะเลือกแต่เด็กเสิร์ฟเป็นผู้ชายแล้วก็หล่ออย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ยังมีเด็กเสิร์ฟเป็นผู้ชายก็หน้าตาโอเคก็หล่อแต่ไม่ได้หล่อแบบเหมือนสมัยก่อน แบบสมัยก่อนนี้จำได้ว่า ไปดูกันนี่แบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วเด็กเสิร์ฟหล่อมากเลยร้านนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาตั้งใจแบบเลือกเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษามหาลัยนั่นแหละอืม ก็โอเคค่ะราคาเขาก็ปกติไม่ค่อยแพงก็เหมือนเดิม อาจจะมีเมนูมีโปรอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็บรรยากาศร้านก็ตกแต่งมากขึ้นนะอะไรเงี้ย